ห้ามซื้อยาแก้อักเสบหรือยาฆ่าเชื้อมากินนะครับ เป็นไข้หวัด เจ็บคอ ห้ามซื้อยาแก้อักเสบหรือยาฆ่าเชื้อมากินนะครับ เพราะว่าไข้หวัดส่วนใหญ่ติดเชื้อไวรัสครับ ยาแก้อักเสบ ยาฆ่าเชื้อมันฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ไม่ได้ฆ่าไวรัสนะครับ เพราะฉะนั้นกินยาแก้อักเสบหรือยาฆ่าเชื้อ เวลาเป็นหวัดที่ติดจากเชื้อไวรัสไม่จำเป็นครับ แต่ถ้ามีอาการน้ำมูกไหล ซื้อยาลดน้ำมูกมาทานได้ มีไอเสมหะ ซื้อยาแก้ไอละลายเสมหะมาทานได้ มีไข้กินยาพารา 1 เม็ดทุกๆ 4 ชั่วโมงได้ ที่สำคัญคือต้องบ้วนปากบ่อยๆ กลั้วคอเอาน้ำยาบ้วนปากเอาเชื้อออกไปให้มากที่สุด ถ้าล้างจมูกได้ยิ่งดีครับ จะช่วยทำให้เชื้อโรคออกไปให้ได้มากที่สุด ที่สำคัญคือต้องนอนหลับพักผ่อนให้พอเพียง จิบน้ำอุ่นบ่อยๆ เพื่อให้เรามีภูมิต้านทานที่แข็งแรงในการต่อสู้กับเชื้อไวรัสโควิด หรือว่าไข้หวัดก็แล้วแต่ เราจะได้หายได้ภายในไม่กี่วันนะครับ